สวัสดีครับ Fox Drive Special ครับ วันนี้ผมพามาดูครับ รถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดของค่าย MG แล้วนะฮะ มันก็คือ เอ็ม จี ไฟว์ คันข้างหลังผมนี่เองครับ สวยสุดๆครับ เราไปดูกันเลยครับว่ามันจะเจ๋งและน่าสนใจขนาดไหนครับ ตามกันมาเลยครับ นี่แหละครับคือโฉมหน้านะฮะโอ้โหสวยสุดๆครับของเจ้า เอ็ม จี ไฟว์ นะฮะ อื้อหือรถยนต์ก็เรียกว่า สปอร์ตซีดานนะฮะ น่าจะถือว่าเป็นคันแรกของค่ายเลยก็ว่าได้ครับ ขนาดไซส์เนี่ยดูดูแล้วก็เท่าๆกับ Honda Civic นะฮะ ประมาณอยู่ใน segment ของ Compact Segment ก็คือ C segment นั่นเองนะฮะ สวยเท่นะฮะ ดูมิติตัวถังครับ ด้านหน้าเนี่ยประมาณ พันแปดร้อย กว่ามิลลิเมตรนะฮะ ซึ่งถือว่ามีด้านหน้าที่มี stance ค่อนข้างกว้างขวางสวยงาม รูปร่าง รูปลักษณ์เนี่ยดูแบบถือว่าพลิกโฉมงานดีไซน์ของ MG ไปเลย ดูกระจังหน้าครับ กระจังหน้าเนี่ยโหถือได้ว่าเป็นดีไซน์ที่ถือได้ว่าแหมต้องชมฮะว่าสวยและกล้าออกแบบมากๆนะลักษณะเหมือนเป็น สองชิ้นนะฮะด้วยปากกันชนหน้าที่มีขนาดใหญ่ และ paint สีเป็นสีเทานะฮะแตกต่างกับสี body ตัวรถ ซึ่งทำให้รู้สึกว่าเน้นในเรื่องของกระจังหน้าทำให้ดูมันดูแบบดุดัน แล้วก็ดูดูล้ำสมัยมากๆ เพราะว่ามันดูแยกเป็นคนละชิ้นนั่นเอง สวยมากครับ ช่องดักอากาศหน้านี่มีขนาดใหญ่มาก พร้อม design element นะฮะภายในเนี่ยฮะเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยพวกนี้สวยมากนะฮะ paint เป็นสีดำเงาด้วยนะครับ ซึ่งทำให้รู้สึกว่าดูหรูหราโลโก้ MG ขนาดใหญ่ ซ้ายขวาเนี่ยดีไซน์เหมือนเป็น front apron แต่เป็นจริงแล้วมันก็เป็นช่องหลอกนะทุกวันนี้ก็คือดีไซน์เพื่อให้มันเกิดความสวยงามนั่นเอง ต่อกันครับมาดูเลยครับไฟหน้าครับ ไฟหน้าครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะรูปทรงแหมดูแบบเหลี่ยมคมเขานี่แบบสุดๆจริงๆทำให้รู้สึกว่าดูมันดู aggressive นะฮะดูไฟดูอะไรดูเส้นสายเนี่ยดูสวยมาก เป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะสวยงามแล้วก็พร้อมฟังก์ชันการส่องสว่างที่ถือได้ว่าได้มาตรฐานของยุคนี้ฮะฝากระโปรงครับออกแบบได้สวยแล้วก็เรียบนะฮะส่วนตัวผมมองว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาดูมี taste ขึ้นเยอะนะฮะ MG เขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ต้องชมนะว่าทำการบ้านมาดีแล้วก็สวยมากนะฮะรูปทรงโดยรวมของตัวรถนะฮะภายนอกก็จะเป็นทรงแบบรถยนต์สปอร์ตซีดานนะฮะซึ่งถือว่ามีรูปทรงหลังคาแบบ sloping roof line ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าดูแล้วมันดูไกลๆแล้วเหมือนรถยนต์คูเป้นั่นเองฮะสวย หน้าลาดนะฮะท้ายก็ลาด สวยครับดูเท่มาก ต่อกันที่ล้อแม็กนะฮะล้อแม็กที่ให้มาเนี่ยเวอร์ชันนี้คันนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวท็อปนะฮะมันก็เลยเป็นล้อลายสิบขอบ สิบเจ็ด นิ้วแบบ bicolor นะฮะสี two-tone ก็คือดำตัดกับอลูมิเนียมนะสวยงามขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะฮะถือว่าสวยงามและดูเท่มากดิสเบรกครับหน้าเป็นแบบ single pot ขนาดใหญ่นะฮะพร้อมจานเบรกดิสนะฮะซึ่ง เซาะร่องระบายความร้อนก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบ MacPherson Strut นะฮะพร้อมเหล็กกันโคลง นะที่ให้เน้นการยึดเกาะถนนและให้ความนุ่มนวล ไล่ไปดูครับ นี่ฮะ side profile สวยงามครับ ดูมีความเป็น dynamic ตรงช่วงนี้นะฮะสวยมากแล้วก็มีเส้นที่กวาดลากยาวตั้งแต่ เนี่ยฮะซุ้มล้อหน้าโป่งหน้านะฮะไล่ยาวไปจนถึงด้านหลัง สวยครับเนี่ย side profile เขาจะดูมีความเป็น dynamic นะและเส้นก็ดูคม แล้วก็มาตวัดอีกทีตรงช่วงของ สะโพกหลังนะฮะซุ้มล้อหลังเป็น dynamic เป็นสองเส้นเนี่ยรู้สึกว่าสวยงามมาก เท่มากครับ นี่ฮะดีไซน์ด้านหลัง ในส่วนของ C-pillar ฮะ ที่ให้ความรู้สึกที่ดูมีการออกแบบที่เป็นตัวของตัวเองฮะมีเส้นลักษณะนี้ ซึ่งก็ดูแล้วว่ามันดูว้าว ผมมองว่าดูเป็นงานดีไซน์ที่ถือว่า โดดเด่นนะฮะ อ่ะมาดูถึงล้อนะฮะชุดอ่าดิสเบรกหลังดิสเบรกหลังก็ให้พูดง่ายๆคือให้มาดิสเบรกมาทั้งสี่ล้อนะฮะ ถือว่าเป็นอุปกรณ์ปลอดภัย มาตรฐานนะฮะ ช่วงล่างหลังนี้เป็นแบบ torsion beam นะฮะ สวยงามมาก ไล่มาดูมุมท้ายครับ มุมท้ายเนี่ยโอ้โหก็จะทำให้ เห็นเลยนะครับว่า ดีไซน์ของ เอ็ม จี ไฟว์ เนี่ยถือว่าฉีกทุกๆคันของ MG เท่าที่เคยมีมาเลย ด้านหลังเป็นรูปทรงแบบ slope นะฮะอารมณ์ลักษณะเหมือนรถคูเป้ ไฟท้ายครับโดดเด่นมากฮะ เป็นไฟท้ายที่ดูแล้วโหดีไซน์นี่ถือได้ว่าฉีกกฎไปไกลเป็นแนว รูปทรงเหมือนคล้ายๆสามเหลี่ยมนะฮะแต่ภายในเนี่ยจะมี element ของไฟ daytime นะฮะเป็นแบบลักษณะแนวตั้งสาม สามขีดนะฮะแล้วตอนตัวเบรกเนี่ยฮะ ครีบที่เป็นรูปทรงเหมือน arrow หัวลูกศรเนี่ยฮะจะเรืองแสงขึ้นมาตอนเวลาเราเหยียบเบรกลักษณะเหมือนไฟ โอ แอล อี ดี ของ bmw เลยโหถือว่า <laughs> ด้วยราคาแล้วก็ด้วยการทำตลาดของรถยนต์ segment นี้ถือได้ว่าเป็นผู้นำเลยก็ว่าได้นะโหถือว่าสวยมากจริงๆ element ภายในของเบรกนี่สวยจริงๆมาดูในเรื่องของฝากระโปรงท้ายครับก็ดีไซน์สปอร์ตนะฮะ มีลักษณะการทำตัว ปลายปลายปลายของฝากระโปรงเนี่ยเหมือนเป็นสปอยเลอร์ในตัวเหมือนเป็น ducktail ในตัวนะสวยงามแอนขึ้นรับเพื่อสร้างแรงกด downforce ส่วนด้านหลังเนี่ยอารมณ์ของฝากระโปรงท้ายจะดูยกสูงนะฮะทำให้รู้สึกว่าดู บั้นท้ายนั้นมีความหนานะฮะดูสปอร์ตกันชนหลังเนี่ยออกแบบได้สวยนะฮะลักษณะเหมือนเป็นผมว่าดูแล้วผสมผสานหลายค่ายนะ ลักษณะของกันชนแบบนี้ก็จะทำให้นึกถึง bmw เหมือนกันซึ่งจะทำเป็นสอง step นะฮะมีคว้านส่วนนี้แล้วก็จะมีบั้นท้ายส่วนของเป็นกันชนเนี่ยเหมือนผลุบออกมาซ่อนตัวแล้วดึงออกมาอีกทีหนึ่งเหมือนเป็นสองมิติออกมาอ่าสามมิติออกมาซึ่งดูแล้ว dynamic เหมือนคล้ายๆกันชนของ bmw เอ็ม สอง ซึ่งก็ถือว่าเท่นะฮะ แหมสวยงามปลายท่อไอเสียครับเป็นทรงแบบ สี่เหลี่ยมคางหมูนะฮะเป็นทรง graphic design ซึ่งรับกับ diffuser ด้านล่างซึ่งออกแบบได้ดีนะฮะถือว่ารถคันนี้เนี่ยให้อารมณ์การออกแบบแล้วดูเป็นอารมณ์สปอร์ตซีดานจริงๆเพราะว่าดูอารมณ์สปอร์ตมากมี diffuser ให้ด้วยนะฮะส่วนเนี่ยฮะทับทิมเบรกนะฮะ ก็จะซ่อนตัวไว้อยู่ตรง center เลยของด้านล่างของชาย diffuser ดู sporty มากๆนะฮะเท่มากๆอืมดูโดยรวมแล้ว ต้องปรบมือให้ครับ ว่า MG นี่โหเดี๋ยวนี้นี่มาไกลมากครับแล้วก็ออกแบบได้สวยงาม วันนี้ที่เราเห็นคันทั้งหมดนี้นะฮะ จะเป็นรุ่น เอ็ม จี ไฟว์ ในตัวท็อปหมดเลยครับตัว Model X นะฮะ X นี่คือถือว่าเป็นตัว Top of the Line ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตกแต่ง trimming ต่างๆจะถือว่าหรูหราแล้วก็ ดูโดดเด่นมากกว่ารุ่นที่ มาจอมาทั้งหมดเนี่ยมีสามรุ่น ซี ดี เอ็กซ์ นะฮะก็ตามนั้นแต่ วันนี้ที่เรามาพรีวิวให้ดูกันเนี่ยก็คือรุ่น X นะฮะ รุ่นที่ถือได้ว่า เป็นท็อปเป็นตัวท็อปของโมเดลทั้งหมดนะฮะ เท่สุดๆนะฮะ โอเคมาดูต่อในเรื่องของขุมพลังครับขุมพลังนี่ก็จะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกับที่เห็นใน MG แซด เอส ตัวใหม่นะฮะก็คือเบนซินสี่สูบนะฮะ เอ็น เอ นะฮะไม่มีเทอร์โบนะครับขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะที่ให้แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าแรงม้านะครับที่ หกพัน รอบต่อนาทีแรงบิดจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ บาสเปคเดียวกันเลยนะฮะไม่แตกต่างกันส่งกำลังด้วยเกียร์ ซี วี ที นะฮะแปด speed ซึ่งก็อย่างที่บอกครับเป็น ซี วี ที เนี่ยก็เน้นการขับสบายๆแล้วก็เน้นการประหยัดน้ำมันนะครับขับเคลื่อนล้อหน้า นะฮะสมรรถนะก็เน้นความประหยัดแล้วก็ใช้ในเมืองเป็นหลักเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ถือว่าอาจจะไม่ได้เลี้ยวแรงจัดจ้านอะไรมาก แต่เน้นในเรื่องของการประหยัดในการขับขี่นั่นเอง มาต่อกันด้วยภายในดีกว่าครับทีเด็ดของเขาเลยฮะ คันนี้เนี่ยมีดีที่ภายใน มากๆเลยฮะ Highly recommend เลยสำหรับคนที่ชื่นชอบความหรูหราไฮเทคนะฮะโอ้โหดูภายในของเขาซะก่อนฮะตกใจเลยฮะว่านี่คือรถยนต์ MG นะครับผมไม่ธรรมดา ก็เอาตรงๆเลยว่าก้าวสู่ยุคใหม่ในการออกแบบฮะก็ได้ ออกแบบภายในได้ถือได้ว่าว้าวแล้วก็ฉีกกฎรถยนต์ MG ไปไกลนะฮะถือว่ามีความ เขาเรียกว่าล้ำยุคมากๆนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า ปึ๊บโอ้โหเนี่ย บรรยากาศภายในห้องโดยสารนะฮะ อันนี้ผมขอชมเลยว่าก็ถึงแม้ว่าดูแล้วมันจะมีอารมณ์คล้ายๆกับ เอ่อรถยนต์ยุโรปบางยี่ห้อนะฮะแต่ก็ต้องถือว่าเอานะ ทำออกมาแล้ว ด้วยราคาเนี่ยผมก็คาดเดาก่อนนะฮะเพราะตอนนี้เขายังไม่เปิดเผยราคา แต่เชื่อว่าราคามิตรภาพอยู่แล้วแหละรถยนต์ MG นะฮะสิ่งที่ให้มาเนี่ยครบครันจริงๆ อันดับแรกที่ประทับใจเลยนะครับคอนโซลหน้าฮะดูสิครับ สวยเท่มากๆครับ อารมณ์เป็นการออกแบบแบบ driver focus นะฮะสังเกตดีๆนะฮะว่าทิศทางในการบังคับทุกสิ่งอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดหน้าจอหรืออะไรเงี้ยเขาเรียกว่ามันจะเป็น driver focus ก็คือหันทุกอย่างเข้าหาคนขับนะฮะมันจะมีการทิ้วของช่วงคอนโซลกลางตรงนี้ในการปรับแต่งของหน้าจอให้เข้าเข้าหาคนขับนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวาโหอารมณ์มันดูsporty มากครับ หน้าจอมาดูที่หน้าจอบอกข้อมูลความเร็วนะฮะทั้งหมดที่เราเห็นอยู่ใน area นี้ทั้งหมดมันเป็น สิบสอง นิ้วนะฮะแต่ถ้าเป็นหน้าจอที่บอกข้อมูลต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะครับ บอกข้อมูลได้หลากหลายมากนี่ขอชื่นชม ส่วนตัวผมก็ขอชื่นชม MG มาตั้งแต่ได้ขับมาหลายๆรุ่นแล้วนะหน้าจอกลางเนี่ยเราเริ่มจากหน้าหน้าจอซ้ายขวาก่อนดีกว่านะฮะด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นรอบเครื่องฮะบอกทั้งเป็นกราฟนะฮะกราฟของการสวิงเครื่อง แล้วก็เป็นตัวเลขดิจิตอลนะครับเนี่ยผมลองเหยียบคันเร่งดูเนี่ยฮะก็จะเห็นกราฟิกที่มันตีขึ้นไปนั่นนะฮะนะฮะหน่วยคือคูณ หนึ่งพัน ก็คือเป็นรอบเครื่องนะฮะส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นหน้าบอกอความเร็วนะฮะแล้วรวมไปถึงน้ำมันเชื้อเพลิง ส่วนหน้าจอกลางครับเนี่ยฮะหลากหลายมาก หลักๆก็จะมาที่หน้า main menu ก็จะบอกว่าตรงวันที่ครับธรรมดานะฮะนี่ฮะหน้านี้นี่สำหรับขาซิ่งนี่ชอบมากเลยก็คือ G-force metering ครับก็คือบอกแรง G นะฮะตัวกลางนะฮะนี่ฮะแรง G นะฮะเนี่ยพอผมเหยียบคันเร่งปุ๊บก็จะเป็นข้อมูลแบบเรียลไทม์เลย ซ้ายบนครับบอกแรงบิดครับ ซ้ายล่างครับคือแรงม้านะฮะแล้วก็ขวาบนครับก็คือน้ำหนักคันเร่งที่เราใช้ครับมากหรือน้อย รวมไปถึงเนี่ยฮะขวาล่างครับน้ำหนักเบรกฮะโอ้โหเป็น telemetry เลยฮะเก็บข้อมูลทุกอย่างไว้นะฮะซึ่งข้อมูลตรงนี้จะถูกบันทึกไว้ด้วยนะครับผมว่าเป็นเป็นข้อดีนะในกรณีที่ต่อไปเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ยข้อมูล Data พวกนี้สามารถดึงเอามาใช้ได้หมดนะฮะเนี่ยฮะดีมากเลยครับ ต่อมาครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นสำหรับคนชอบอรถยนต์ไฮแบบลักษณะรถยนต์ซิ่งๆนะฮะเนี่ยชอบมากเลยก็คือจะมีการจับเวลาศูนย์ถึงร้อยนะฮะว่าทำได้กี่วินาทีครับมีการบันทึก best record ไว้ได้ด้วยอะไรด้วยดึงกลับมาดูกลับมาใช้ได้ โอ้โห ถือว่าว้าวนะฮะสำหรับวัยรุ่นนะครับ ต่อมาครับก็จะมาเป็นเรื่องของทริปนะครับระยะทางในการใช้อะไรเงี้ยว่าคุณขับรถไปนานเท่าไหร่กี่กิโลกี่ชั่วโมงอะไรก็ว่าไปนะฮะน้ำมันค่าเฉลี่ยจะออกมาเป็นกิโลเมตรต่อลิตรนะฮะอันนี้ก็มาตรฐานทั่วไปครับดีหมดครับ อันนี้ก็บอกในเรื่องของแบตเตอรี่ครับว่าถ้าต่ำกว่ากี่โวลต์นะฮะต่ำกว่า สิบสอง โวลต์เนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนแบตได้แล้วอะไร ซึ่งก็ดีครับมีการเช็คแบตได้ status ของแบต อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอ่าพฤติกรรมในการ การการขับขี่ฮะว่าขับขี่เป็นแบบประหยัดหรือไม่ประหยัดหรืออะไรยังไงฮะ ก็จะมีการเก็บในรูปแบบของตีความออกมาเป็นกราฟให้เราดู โอ้ซึ่งก็ถือว่าผมว่า ข้อมูลอิน info ต่างๆที่บอกกับคนขับเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากนะสนุกสนานเนี่ยรถในระดับ อยู่ใน segment นี้นะก็ถือว่าดี ส่วนพวงมาลัยครับ พวงมาลัยเนี่ยผมถือว่ายังทำได้ ไม่หวือหวามากนักก็คือรูปทรงเดิมเหมือนเดิมที่เราเคยเห็นกันนะฮะก็จะดูธรรมดาไปนิดนึง ส่วนตัวมองว่าถ้าเป็นระดับนี้แล้วน่าจะให้พวงมาลัยที่ลักษณะว่ามี stitching หนังหรือหุ้มหนังอะไรที่รู้สึกว่าให้มันดูอารมณ์สปอร์ตและรวมไปถึงการดีไซน์ของพวงมาลัยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง เพราะว่าทรงนี้มันเห็นมาระยะหนึ่งแล้ว บวกกับเนี่ยฮะเพราะทุกอย่างในนี้เนี่ยออกแบบเขาเรียกว่าฉีกกฎฉีกแนว MG Design Language ของ MG ทุกๆ รุ่นไปไกล ส่วนหนึ่งที่มองว่าไม่เข้าพวกเลยก็คือพวงมาลัย เพราะว่า ในส่วนของเนี่ยฮะ พวงอ่า center ตรงแตรเนี่ยฮะ หรือเป็นที่เก็บแอร์แบ็กเนี่ยยังเป็นทรงกลม ซึ่งผมมองว่าดูแล้วไม่ค่อยเข้ากับเนี่ยฮะ Design Element Language แบบใหม่ของเขาครับ ที่เป็นทรงหกเหลี่ยม แล้วมีคอนโซลที่ดูเป็นรูปทรงกราฟิกนะฮะซึ่งจะดูแล้วเนี่ยจริงๆ แล้วพวงมาลัยน่าจะมีการดีไซน์ใหม่ เพื่อให้มันรับกันเท่านั้นเองอันนี้เป็น verdict ส่วนตัวนะฮะ มาดูกันครับรายละเอียดต่างๆ ก็ถือว่าทำได้สวยงามนะฮะตรงนี้มันจะดูมีมิติมากนะครับ ตรงนี้เป็นลักษณะเหมือนเป็น เป็นโต๊ะออกมานิดนึงฮะมีความลึกนะฮะซึ่งมีความสวยแล้วก็ใช้วัสดุเนี่ยถึงแม้จะเป็นพลาสติก แต่ก็เป็นลายนะฮะทำเป็นลายเหมือนอลูมิเนียม ปัดด้านนะฮะซึ่งมีความรู้สึกสวยงามมาก ตรงนี้เป็นปุ่ม start นะฮะซึ่งก็ดูดีนะฮะที่ปรับกระจกอะไรทุกอย่างเป็นไฟฟ้าหมดนะครับ ดูแล้วโอเคนะฮะดูพรีเมียม หน้าจอกลางครับ หน้าจอกลางนี้ เอ่อไอตัว infotainment เนี่ยมีขนาดถึง สิบ นิ้วครับ แบบ touch screen เนี่ยเราก็รู้จักกันดีอยู่แล้วของ MG ซึ่งจอตัวนี้เนี่ยโอ้โห ถือได้ว่าทำออกมาสวยงามครับ มีขนาด ที่ใหญ่ขึ้นรวมไปถึง ผมว่า ในเรื่องของพิกเซลเนี่ยถือว่าทำได้ดีด้วยนะฮะ เราไปดูในเรื่องของการปรับแต่งอะไรของระบบต่างๆของเขากัน มันเยอะแยะมากมายครับ ต้องต้องฝึกเข้ามาเล่นก่อน เพราะไม่นั้นก็จะมึนๆงงๆนะฮะมันเยอะมาก นะฮะ เนี่ยฮะปรับแอร์นะฮะ อันนี้ อ่าไม่ใช่นะครับ อ่าเนี่ยฮะคือปรับอากาศมันก็จะเป็นกราฟิกที่ผมเคยชื่นชมนะว่า MG เขาทำได้ดีนะฮะเนี่ยฮะ เป็นลักษณะ drag ได้อะไรได้นะฮะ ทุกอย่างเป็น touch touch control หมดเลยฮะ ซึ่งถือว่าดี ดีเลยแหละ ทำได้ดีมากนะฮะ สามารถเข้าไป config อะไรต่างๆ ได้มากมายครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเนี่ยลองกดเข้าไปดูครับเนี่ยตั้งค่ารถยนต์นะฮะ ระบบช่วยเหลือการขับขี่อะไรต่างๆเนี่ยมีครบครันหมดเลยครับพวงมาลัยรุ่นนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ซึ่งปรับน้ำหนักตัวพวงมาลัยไฟฟ้าได้ สาม แบบนะฮะซึ่งก็เคยได้เห็นกันไปแล้วใน MG แซด เอส ก็คือเนี่ยแบบเบาเบาเนี่ยจะใช้งานในเมืองนี่สบายมากนะฮะ แบบมาตรฐานครับก็จะมีน้ำหนักตัวที่หนักหน่วงขึ้นมาหน่อย แบบมั่นคงก็เหมาะสำหรับตอนเวลาคุณขับเร็วนะฮะซึ่งก็ถือว่าดี ผมมองแล้วก็ในรถราคาแบบนี้ segment ประมาณนี้ ผมว่าถือว่าโอเคเลยนะฮะ เนี่ยฮะระบบช่วยเหลือการทรงตัวอะไรเราสามารถเข้ามา config ได้หมดเลยฮะอันนี้เปิดอยู่สามารถปิดได้ในบางกรณีนะฮะ นี่ฮะระบบตัวช่วยการ การขับขี่นี่คือดีหมดเลยครับ จุดนี้ ดีมากเลยฮะดูตัว Blind Spot Assist นะฮะซึ่งก็ดีมาก สำหรับเนี่ยฮะ เวลาเราจะแซงเวลาเราจะอะไรก็จะมีตัวเตือน Blind Spot ครับในจุดที่อับสายตาที่เราจะมองไม่เห็นนะฮะจะมีสัญลักษณ์เตือนที่หูกระจกข้างนะฮะแล้วก็จะมีเสียงเตือนเราด้วย ซึ่งถือว่าดีนะครับ แล้วก็เตือนเมื่อเปลี่ยนเลนครับ lane change assist ครับก็ดีสเวลาเราเปลี่ยนเลนปุ๊บ อ่ามีรถ ที่อยู่ในจุดอับสายตาก็จะเตือนเรา ซึ่งก็ดีมากฮะ แล้วก็ มีระบบนี้ฮะช่วยเตือนด้านหลังนะฮะในขณะที่เราถอยหลังนะฮะบางบางคนจอดรถเอาหน้าเข้าแล้วถอยหลังออกเนี่ยอาจจะมีรถมาข้างหลังอ่ะฮะก็จะมีตัวระบบตัวนี้คอยช่วยเตือนรวมไปถึงระบบ ช่วยเตือนการชนจากด้านหลังฮะในกรณีที่มีรถที่เข้าใกล้เรามากเกินไป มีคนขับจี้เรานั่นเอง ก็จะมีระบบตัวนี้คอยเตือนที่หน้าจอนะฮะว่ามีรถอยู่ข้างหลังแล้วนะ อะไรประมาณนี้ ซึ่งก็ดีครับ ถือว่าไอ้ระบบพวก เรดาร์หรืออะไรต่างๆที่ให้มาเนี่ยผมถือว่าดีแล้วก็ช่วยเหลือในการขับขี่ได้ดีมาก เรามาดูกันต่อครับ โอ้โห ภายในเนี่ยสวยงามไปหมดนะฮะ คันกงคันเกียร์ สิ่งที่ผมชอบอีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือเนี่ยฮะ armrest ตรงนี้ฮะ ออกแบบได้ดีได้กระชับมากครับ คือเท้าแขนวางเนี่ยสบายมากเลย แล้วก็ ตำแหน่งการขับขี่เนี่ยก็รู้สึกว่าออกแบบได้ดีนะฮะ ปรับได้ค่อนข้าง ต่ำนะฮะ ถือว่าดีแล้วก็เป็นเบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ปรับได้หกทิศทางครับ เดินหน้าถอยหลังนะฮะ สูงต่ำ ได้หมดนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะทิว ได้หมดเลยครับ ซึ่งถือว่าผมว่าครบครันนะฮะ ตรงช่องนี้นี่เอาใจ ยุคอ่าคนยุคดิจิตอลอย่างแท้จริงนะก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะฮะ มาสองช่อง นะฮะ ดีมาก ส่วนตรงนี้จะเป็นแผงไว้วางสำหรับวางกุญแจ ในกรณีที่กุญแจแบตใกล้หมดนะฮะ เราสามารถวางตรงนี้ปุ๊บยังไงก็สตาร์ทรถติด อันนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยม ส่วนมี เอ่อนอกเหนือจากความไฮเทคสวยงามของห้องโดยสารภายในนะฮะในของตอนหน้าแล้ว ได้ยินมาว่าเจ้า เอ็ม จี ห้า เนี่ยนะฮะ เอ็ม จี ไฟว์ ตัวนี้เนี่ยมีระบบ digital key ด้วยครับ ระบบ digital key เนี่ยพูดง่ายๆเลยว่าไฮเทคมากทำงานหลักการเนี่ยเหมือนกับรถยนต์หรูๆเลยเหมือนกับของ bmw ก็คือสามารถ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน iSmart เข้ามานะฮะในเครื่องของเจ้าของรถก่อน และเราสามารถนอกเหนือจากที่ว่าจะ sync แล้ว connect กับรถด้วยระบบบลูทูธจะสั่งการระบบอะไรต่างๆได้ตามที่ทุกคนรู้จักปุ๊บเนี่ยนอกจากนั้นเนี่ยยังทำอะไรได้มากมายอย่างเช่นนะครับ เราสามารถสั่งการให้ตัว iSmart เนี่ยฮะส่งอำนาจในการที่จะให้คนในครอบครัวของเราหรือเพื่อนเราที่อยากจะ unlock ประตูแล้วเปิดประตูรถเข้ามา ขับรถคันนี้ก็ได้หรือจะใช้รถคันนี้ก็ได้สามารถทำได้เลยครับด้วยการโหลดแอปพลิเคชันเราต้องให้เพื่อนเราโหลดแอปพลิเคชันตัว iSmart มาด้วยแล้วเราก็สั่ง ข้อมูลนะฮะจากมือถือของเราเนี่ยสั่งการได้เลยครับว่าเราจะให้เพื่อนเรานะฮะนาย A สามารถเอารถไปใช้ได้หรือจะแค่ว่าให้นาย A เปิดประตูรถเพื่อเข้ามาเอาของเฉยๆก็ได้ ในกรณีที่ให้รถไปใช้เนี่ยสามารถระบุได้ด้วยนะครับว่าให้ใช้กี่ชั่วโมง หรือกี่วันโอ้โหอันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากครับให้ใช้ได้สูงสุดเนี่ยยกเว้นนอกจากตัวเจ้าของรถแล้วเนี่ยให้ใช้เพิ่มได้อีกสอง Account นะฮะก็ซึ่งถือว่าเป็นระบบที่ไฮเทคและมีการเชื่อมต่อที่ถือได้ว่าสมกับเป็นยุค ห้าจี จริงๆฮะ ดูในเรื่องของเบาะนั่งนะฮะเป็นเบาะทรงเขาเรียกว่าทำออกมาแล้วเป็นเบาะที่นั่งสบายนะฮะแล้วก็เป็นทรงกึ่งกึ่ง สปอร์ตนะฮะมีความเป็น bucket seat เบาๆนะฮะเพราะว่า ตัว รองหลังนะฮะแล้วก็ตัว cushion ที่บีบตรงน่องเนี่ยมีอารมณ์แบบลักษณะว่าตั้งสูงมานิดๆนะฮะเพื่อให้อารมณ์แบบสปอร์ตอย่างที่บอกครับก็เป็นแบบปรับไฟฟ้านะฮะหกทิศทางในตัวของคันรุ่นสีเหลืองเนี่ยฮะซึ่งเป็นสีที่เรียกว่า Nuclear Yellow เนี่ยจะเป็นคันเดียวครับที่ใช้เป็นเบาะดำนะฮะ อ่าเพราะว่าพอเลือกสีเหลืองเนี่ยสีพิเศษสีเนี้ยมันก็จะต้องเป็นเบาะดำเท่านั้นนะฮะแต่ส่วนสีอื่นครับที่จะมีให้เลือกอีกอย่างเช่นพวกสีขาวสีแดงสีเทาสีดำนะฮะ หรืออ่านะสีอื่นๆที่เหลือนะฮะก็สามารถเป็นเบาะสี two-tone ได้นะครับแต่ส่วนคันเหลืองเนี่ยจะเป็นเบาะดำนะฮะ มันเป็นเรื่องของ matching ในเรื่องของสีนั่นเอง ซึ่งให้ความรู้สึกว่าเข้ากับสีเหลือง ด้านหลังครับโอ้โห เห็นเป็นรถรูปทรง อ่า sloping roof line คือหลังคาลาดแบบนี้ฮะอย่าคิดว่ามันจะเข้าไปนั่งได้ไม่สะดวกหรือมีพื้นที่คับแคบนะฮะสบายบือครับ เนี่ยฮะกว้างขวางมากครับ นั่งสบายๆนะฮะประมาณสองคนเนี่ยสบายแน่นอนแต่ถ้าสามคนก็นิดนึงครับ legroom ครับเหลือเยอะแยะมากมายถือว่าลองเข้าไปนั่งดูแล้วฮะสบายมาก ส่วนด้านหลังก็จะมีแอร์นะฮะให้ หนึ่งช่องเลยหนึ่งช่องเท่านั้นนะฮะแล้วก็มี ยู เอส บี ให้เชื่อมต่อนะฮะให้ชาร์จไฟให้อะไรก็ว่าไปหนึ่งช่อง ก็ถือว่า ใช้ได้นะฮะภายในห้องโดยสารนี่โล่งโปร่งโดยเฉพาะเดี๋ยวลองเข้าไปนั่งดูครับคนที่มีส่วนสูงเยอะประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรเนี่ย ก็นั่งได้สบายนะฮะโปร่งโล่งมากครับ headroom เห็นว่าเป็น sloping roof line แบบนี้ ก็หัวไม่ติดนะฮะ legroom ก็เช่นกัน นะฮะส่วนตัวผมเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ได้สูงมากก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าส่วน headroom เนี่ยสบายๆครับถึงเป็นหลังคา slope ก็ไม่มีปัญหา legroom ก็เช่นกันครับ เหลือๆครับสบายๆครับ รวมไปถึงนะฮะ ซันรูฟนะฮะอ่า panoramic roof นะฮะซึ่งทุกคนที่ชอบก็ไม่ต้องห่วงครับเขาจัดมาให้เรียบร้อย ส่วนที่เก็บสัมภาระหลังนะฮะ ลองมาดูกัน ประมาณ สี่ร้อย ลิตรนะฮะก็โดยปกติก็ใช้งานได้ทั่วไปนะครับ เหลือๆสบายๆอยู่แล้ว เดี๋ยวเดินพาให้ดูกันอีกรอบนะฮะอันนี้ก็เป็นสีเหลืองนะฮะที่ถือว่าเป็นสีไฮไลท์ของเขาแล้วกันที่เรียกว่า Nuclear Yellow นะฮะสีนี้ จะมาพร้อมกับเบาะดำนะฮะจะแตกต่างกับสีอื่นนิดนึง นะฮะล้อก็จะเป็นแบบ two-tone แบบนี้นะฮะดำตัดอลูมิเนียมนะฮะ แล้วก็จะมีสีให้เลือกอีกนะฮะอีกสี่สีนะแต่วันนี้มีโชว์อีกสามคันก็คือเป็นสีขาวนะฮะซึ่งคันที่เห็นอยู่ในโชว์ในวันนี้เนี่ย เอ่อ sneak preview เนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นท็อปหมดเลยนะฮะคันนี้สีขาวครับ แล้วก็มีสีแดงนะฮะ แล้วก็ส่วนคันสุดท้ายครับสีเทาครับ แล้วแต่ชอบครับ สีเทานี่จะมีอารมณ์ดูกลืนๆกับกระจังหน้านิดหนึ่งฮะเพราะว่ากระจังหน้าที่บอกว่าที่บอกว่า paint ออกมาเป็นสีที่ดูแตกต่างมันก็จะเป็นอารมณ์ที่ดูกลืนไปกับสีเทานิดนึง หรือต่อไปใครซื้อแล้วอยากจะไปแต่งเพิ่มเป็นกระจังตรงนี้เป็นสีดำเพื่อให้มันดู deep แล้วตัดกับตรงสีของตัวรถผมว่าก็ไม่เลวนะ ก็สวยนะครับ ดูกันอีกรอบฮะ ก็แล้วแต่ชอบนะฮะสีเทาผมว่ามันก็ดูดุดันดี เท่นะฮะสวยเท่ดี เนี่ยมามุมมองด้านท้ายฮะสีแดง นะฮะก็จะดู อารมณ์ดู luxury หรูหราแล้วดูอารมณ์มีความเป็นผู้หญิงนิดนึง สีขาวครับ สียอดนิยมฮะ เรียบหรูครับ แล้วก็ จบด้วยสีเหลืองฮะที่เมื่อกี้ให้ดูไปแล้ว เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะฮะที่มา Sneak Preview ให้ดูกัน สำหรับแฟนๆ รถยนต์ เอ็ม จี ไฟว์ นะครับก็สามารถที่จะติดติดตามในการวันเปิดตัวของเขาอย่างเป็นทางการได้ที่เป็นการเปิดตัวออนไลน์นะฮะที่ Official Fan Page ของ MG Thailand นะฮะในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้เวลาหนึ่งทุ่มนะฮะถ้ายังไงก็ติดตามด้วยนะกันยังไงวันนี้ Fox Drive Special ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับว่าผมจะพาไปดูรถเจ๋งๆ และรถรุ่นใหม่คันไหนอีกช่วยติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ